สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็จะมาเล่าถึงว่าทำอย่างไรเนาะอืมเฮ็ดแนวใดจังสิมีคนมาชมคลิปของเราทำอย่างไรดีเนาะ ทำอย่างไรดีทำอย่างไรดีทำคลิปกินอาหารก็ไม่ค่อยมีคนชม ทำคลิปเต้นชมแรกๆก็ไม่เยอะ <laughs> เออมื้อนี้มีน้องๆไอ้นี่มาเข้ากล้องด้วยเนาะเออนี่นี่นี่ตัวกล้องกล้องกล้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับอืมมาเป็นเอ่อชาวเรียวครีเอเตอร์ด้วยคนครับเพิ่นว่า <laughs> เออ คือตามที่เราไปวิเคราะห์ดูเนาะคลิปต่างๆนี่เวลาที่กระเจ้าลงไปแล้วนี่อ่าถ้าเป็นคนดังๆ มันสิมีคนเบิ่งหลายนะ แค่เต้นยัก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 สามวิห้าวินี่นะ มีคนเบิ่ง แตกหมื่นแตกแสน เออ แต่ว่าก่อนที่เขาจะมาถึงเกณฑ์นั้นนี่มันต้องฝ่าฟันอุปสรรค ต้องใช้เวลา ต้องทำคลิปใดคลิปหนึ่งให้มันปังสุดๆว่าง่ายๆไป เออ ต้องเห็นให้คลิปมันปังสุดๆ แล้วจึงค่อยมาลดแบบ slow สุดไปอย่างก็อ่าซอฟๆลง อาจจะมีคลิปบางคลิปที่มันแบบเป็นคลิปทะลุโลกไปเลยเออเมากับคลิปเมาเออบ้ากับบ้าทะลุโลกไปเลยแบบเออไปเลยล่ะเออเอาที่แบบผู้คนผู้ที่คนทนดูไม่ได้พูดละไปว่าง่ายๆไปคลิปนะฮะมีคนเบิ่งอืมแล้วจังมาค่อยเป็นคลิปธรรมดามาเปิดตัวว่าค่อยที่ทำแบบนั้นค่อยที่เฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อต้องการยอดวิวอ่าจริงๆแล้วก็บ่ได้บ้า จริงๆแล้วก็บ่ได้เป็นเออจริงๆแล้วก็บ่ได้สติฟั่นเฟือนถึงขั้นนั้นนะก็มาเปิดเผยทีหลังอ่าสรุปแล้วพออ่าตอนจบมาก็อ่าผมก็เป็นร้อยตำรวจเอกไว้ต่างไทยเห็นบอกเออปลอมตัวมาเพิ่นว่าบ่ได้แท้ซื่อเป็นคนบ้าถุงหิ้วอ่าถุงน้ำชากาน้ำชาเลาะไปตามตลาด เออ เห็นบอกเพื่อที่จะไปในหนังไทยหนังไทย <laughs> เออสุดท้ายว่าเห็นบอกอ่าผมเป็นร้อยตำรวจเอกมาปลอมตัวมา เพิ่นว่าปรากฏตัวหนังไทยสมัยตะเก่าตะกี้มักเบิ่งแท้นะอันนี้ก็คือกันคลิปที่เกี่ยวกับอ่าตลกตลกสุดโต่งนี่มักจะมีคนชม แล้วก็พอพอปล่อยคลิปไปตัวนั้นแล้ว พอมีคนดูเป็นแตกแสนแตกหมื่นทีนี้พอเจ้าเห็นอย่างนิดๆหน่อยๆมันก็สิมีคนเข้ามาเบิ่งนะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เวลาที่เราเข้าไปเบิ่งคลิปของอ่าชาวเรียลครีเอเตอร์หลายๆท่านที่ดังๆ แล้วก็มาทำคลิปธรรมดาเหมือนเราเราเราท่านท่านทั่วไปคลิปพูดคลิปอะไร มันก็ยังมีคนติดตามมาจากคลิปแตกแสนแตกหมื่นที่เขาทำบ้าๆบอๆทำเป็นติงติงตองตองเพื่อหายอดวิว จากตัวนั้นถึงแม้มันจะซอฟๆลงอาจจะตอนนั้นเป็นแสนอาจจะเป็นหมื่นเนาะแค่เว้าน้อยนึงกินตำบักหุ่งน้อยๆนึงกับมามามาแต่มันเป็นหมื่นแล้วคนติดตามเป็นแสนเนาะเอาเดี๋ยวเฮาสิไปลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวหาคลิปคักๆเด็ดๆอันนี้เฮาก็แค่มาวิเคราะห์อ่าให้ดูให้ชมว่ามันเป็นแบบนั้น มันจะมีคนดูคนชมเนาะเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ